ท่านดาโต๊ะครับผมอยากจะเรียนถามท่านว่าในฐานะที่ท่านเป็นผู้นำของชุมชน มุสลิมที่นี่เนี่ยนะครับท่านมีนโยบายที่จะส่งเสริมทั้งเยาวชนแล้วก็ทุกคนยังไงให้เข้าถึงความกตัญญูซึ่งเป็นเรื่องที่ท่านเพิ่งพูดไปแล้วก็ประทับใจผมประทับใจท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
ครับผมจริงๆเราก็รณรงค์ทุกปีนะครับเพียงแต่ว่าแต่ละปีเนี่ยเราจะรณรงค์กันขนาดไหนอะไรยังไงจะเอาอันไหนก่อนอันไหนหลังอย่างเช่นที่มัสยิดเราถึงบอกว่าการบริหารมัสยิดของผมเนี่ยเราใช้คำว่าบรม คือบ้านโรงเรียนมัสยิด ต้องสัมพันธ์กันนั่นหมายความว่าวันนี้เราจะบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าไม่มีความรักความผูกพันอันใดที่มันจะยิ่งใหญ่เท่ากับความรักความผูกพันของคุณพ่อคุณแม่ให้มีต่อลูกเพราะลูกเป็นของขวัญชิ้นสำคัญจากองค์พระผู้เป็นเจ้า
ครับ
หน้าที่ของพ่อแม่ก็คือต้องดูแลลูกให้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นพระผู้เป็นเจ้าไม่เคยสั่งว่าพ่อแม่ต้องดูแลลูกแต่ในพระคัมภีร์ทั้งหมดจะบอกแต่ว่าลูกดูแลพ่อแม่ดีๆนะต้องคอยดูแลท่านในยามที่ท่านแก่เฒ่าในปีนี้ก็เช่นกันในปีนี้ขณะที่บรรดาเยาวชนมาเนี่ยเราจะจัดการประชุมใหญ่และเราจะมีกระดาษโปสการ์ดให้คนละแผ่นไม่ได้ให้เขียนอวยพรนะและเราจะตั้งคำถามขึ้นมาบอกว่าให้ขึ้นมาอ่านให้เด็กๆทุกคนมาอ่านให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง ว่าถ้าหากว่าพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ พ่อแม่เราต้องกลับไปสู่ความเมตตาของพระผู้เป็นเจ้าอำลาจากพวกเราไป เราอยากบอกคุณพ่อคุณแม่เราว่าอย่างไร เชื่อไหมครับว่า เป็นบรรยากาศคนนับพันคนที่น้ำตาโฮกันทั้งห้องหมดเลย
อ๋อคือได้ความรู้สึก คือนึกถึง
ได้ความรู้สึกเลย ลูกก็อยากจะบอกว่ารักพ่อรักแม่ขนาดไหนพ่อแม่ก็อยากจะบอกว่ารักลูกขนาดแต่อะไรที่มันพูดไม่ได้ในสังคมไทยอยากจะบอกแต่เหนือสิ่งอื่นใดเป้าหมายของคุณลูกบังเกิดเกล้ากับเป้าหมายของพ่อแม่บังเกิดเกล้านั้นแตกต่างกัน
ครับ
คุณพ่อคุณแม่เมื่อถึงเวลาต้องเลี้ยงลูกนั่นก็คือเลี้ยงลูก10 คนคุณพ่อคุณแม่ก็เลี้ยงได้เพราะคุณพ่อคุณแม่มีเป้าหมายไว้ทำทุกอย่างยอมทำทุกอย่างเพื่อเห็นอนาคตของลูกในอนาคตที่สดใสเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่เป็นคนดีของสังคมประเทศชาติบ้านเมือง
เพราะฉะนั้นท่านก็รณรงค์นะครับให้เกิดเรื่องราวดีๆคือความกตัญญูเนี่ยในหมู่เยาวชน
เดือนรอมฎอนจะเป็นเดือนที่ทุกคนจะกลับมาที่มัสยิด
ครับผม ครับ
แล้วเราจะรณรงค์ว่าวันนี้เธอไม่ต้องไปสลามไม่ต้องไปจับมือใครแต่วันนี้หน้าที่ของเธอเมื่อจบสิ้นจากภารกิจของพ่อแม่และจากพระผู้เป็นเจ้าทำพิธีละหมาดเสร็จแล้วสิ่งแรกยกมือวิงวอนพระผู้เป็นเจ้าขอให้อภัยโทษให้กับตัวเธออภัยโทษให้กับคุณพ่อคุณแม่ของเธอและสิ่งที่ต้องไปทำไปจูบพ่อแม่ไปกอดพ่อแม่ไปนอนกับพ่อแม่นี่คือเธอทำอย่างนี้ดีกว่าเธอออกสงครามและไปตายอีก100 ครั้งเธอทำอย่างนี้ดีกว่าเธอไปทำบุญที่ไหนที่ไปทำฮัจญีไปซาอุดิอาระเบียอีก100 ครั้งก็ไม่เท่ากับเธอได้กอดพ่อกอดแม่เธอแล้วขอวิงวอนจากคำพูดของพ่อแม่เธอหลายคนมาหาอิหม่ามบอกว่าวันนี้เดือนรอมฎอนอิหม่ามขอพรให้ทีเธอบอกว่า100อิหม่าม พันนักวิชาการก็เท่าไม่เท่าคำพูดของพ่อแม่เธอคำเดียวที่อวยพรให้กับเธอนั่นเอง
โอ้โหเยี่ยมมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็เป็นกำลังใจนะครับซึ่งทำให้ท่านดาโต๊ะนะครับดร.พัฒนาหลังปูเต๊ะเนี่ยนะครับ มีกำลังใจในการที่จะส่งเสริมเยาวชนให้รู้จักความกตัญญูและให้ตั้งอยู่ในความเชื่อทางศาสนาสุดท้ายนะครับท่านดาโต๊ะผมอยากจะให้ท่านดาโต๊ะพูดอะไรกับพี่น้องทั้งชาวมุสลิมและพี่น้องที่ชมดูรายการอยู่ทางบ้านเกี่ยวกับความเชื่อความศรัทธาแล้วก็หลักปฏิบัติของ อิสลามเนี่ย
ครับแน่นอนเหลือเกินครับในศาสนาอิสลาม นอกจากเราจะเป็นศรัทธาชนคนมุสลิมที่ดีต่อผู้เป็นเจ้าแล้วหน้าที่ของเราก็คือต้องเป็นคนที่ดีต่อสังคมประเทศชาติบ้านเมืองด้วยเช่นเดียวกัน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ให้นโยบายเอาไว้ว่าฮุบบุลวะฏอนมินัลอีมานความรักประเทศชาติบ้านเกิดเมืองนอนต้นเป็นส่วนหนึ่งของความศรัทธาในความเป็นมุสลิมของเขาเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามบรรจุสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้อยู่ในหัวใจของเราให้ได้ถ้าหากเราประเทศเราเองบ้านเราเองเรายังไม่รักจะให้ใครที่ไหนเข้ามารักแทนเราย่อมเป็นไปไม่ได้นี่คือหลักศรัทธาในศาสนาอิสลามนั่นเองครับผม
ครับผม ครับผมแหมประทับใจมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ที่ได้มาพูดคุยกับท่านดาโตดร.พัฒนาหลังปูเต๊ะซึ่งให้เกียรติกับรายการสวัสดีกัมปงนะครับพบกันใหม่นะครับแล้วก็ท่านเนี่ยยังจะต้องให้ข้อมูลกับเราอีกเยอะแยะมากมายน่าสนใจทีเดียวครับพบกันใหม่ทุกวันพฤหัสนะครับที่นี่ที่เดียวนะครับสวัสดีครับ